สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ อยู่กันที่บ้านหนองไข่น้ำค่ะ ภูมิใจนำเสนอบ้านหลังนี้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ เจ็ดสิบแปด ตารางวานะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านหนองไข่น้ำ ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชมติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ คุณผู้ชมเริ่มจากด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไหว้ศาลก่อนนะคะ สาธุค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไม้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างจะต่อเติมเป็นปูนนะคะ มีครัวอยู่ด้านข้างนะคะ ตรงที่พี่นัทจอดรถนะคะ ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าความกว้างของแปลงที่ดิน แล้วก็สุดก็จะเป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำอยู่ขวามือนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพามาชมส่วนของขอบเขตด้านขวาของแปลงที่ดินนะคะ นี่ค่ะ สุดตรงนี้เลย จะมีห้องน้ำอยู่นอกบ้านนะคะ แล้วก็มียุ้งด้วย อันนี้เป็นยุ้งข้าวนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะไปในส่วนของเอ่อเพื่อนบ้านซอยอื่นๆนะคะ ฝั่งนี้ก็คือที่เรามาจากถนนใหญ่ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่ใกล้ถนน นมหนึ่งศูนย์สี่เก้านะคะ เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ และอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลโคราชนะคะ สิบหก กิโลเมตร อยู่ใกล้คุณย่าโม ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม และอยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์นะคะ ประมาณ หกจุดสอง กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวพามาชมข้างในกันนะคะ
นี่นะครับบ้านหลังนี้สวยแล้วนะครับผมก็ต่อเติมเนี่ย ทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้นะครับผมเป็นไม้แท้ด้วยนะคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ จะบอกว่าบ้านสองชั้นก็ได้นะคะ ก็คือเป็นแบบครึ่งหนึ่ง หมายถึงว่าต่อเติมไม่ได้ไม่ได้ต่อเติมทั้งหมด แต่ว่าต่อเติมส่วนของครัวนะคะ จะอยู่ด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็มีบันได เป็นบันไดเป็นปูนขึ้นไป แล้วก็เชื่อมต่อด้วยไม้นะคะ ตรงนี้เนี่ยไม้แท้ทั้งหมดเลย สูงโปร่งนะคะ สูงโปร่งโล่งสบาย มีโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะคะ ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของบริเวณที่ดินที่ว่างอยู่นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบบ้านแบบบ้านไม้โบราณแบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้จริง ไม้แท้สมัยก่อน ส่วนข้างล่างก็ต่อเติมเรียบร้อยแล้วเป็นห้องครัวนะคะ เขาก็ตรงนี้ก็มี โต๊ะนั่งสบายๆนะคะ นี่ค่ะ มีสองจุดเลยนะคะ มีโอ่งน้ำด้วยนะคะ มีโอ่งน้ำให้ด้วย ตรงนี้ มีโอ่งน้ำแบบสมัยก่อนนะคะ ก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าลูก พื้นที่ด้านข้าง นี่ค่ะ มีพื้นที่ด้านข้างด้วยนะคะ จะเป็นสำหรับ เอ่อ ทำเขาเรียกว่าเป็นต่อเติมมาจากครัวแล้วก็ข้างนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นเอาเป็นตากผ้าก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตากผ้า แต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องครัวอยู่ข้างใน ห้องครัวก็ใหญ่เหมือนกันนะคะตรงนี้
ใช่ครับ พื้นที่นี่กว้างขวางมากเลยนะครับ
ใช่พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ
ตรงนี้ก็ด้านหน้าเป็นยุ้งข้าวด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้โห ได้ยินเสียงก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมาแล้วค่ะ แสดงว่าหน้าบ้านเรามีของมาขายแน่ๆเลยนะแหม่ม
ใช่ๆได้ยินเสียง เป็นแบบเหมือนรถป๊อกๆประมาณนั้นนะคะ อ๋อพี่นายค่ะเขาจะไปได้ไหมคะ
อืม
เขาเป็นรถกระบะ
อืม
เขาเป็นรถกระบะเลย ตอนนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ เจ็ดสิบแปด ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านหนองไข่น้ำ ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ใกล้ตัวเมืองโคราชนะคะ ใกล้ถนนนมหนึ่งศูนย์สี่เก้านะคะ มีโฉนดครุฑแดง วันนี้นะคะเรามีลูกค้าผู้โชคดีนะคะ วางมัดจำเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม
ได้ เย่บ้านหลังนี้นะครับ
เย้
วางมัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับ
มีเจ้าของท่านใหม่แล้ว
หากท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นคลิปนี้นะครับ เรายังมีทำเลแบบนี้อยู่นะครับก็
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะโทรสอบถามเรามาได้นะครับ
ใช่ ขออนุญาตไม่ได้พาชมข้างบน เพราะว่าเรามีเจ้าของท่านใหม่วางมัดจำแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ติดตามช่องของ NW Real Estate เจ็ดแปด อยู่แล้ว ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และอยากได้ทำเลแบบไหนนะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ จะใช้ประโยชน์ด้านไหน สามารถโทรสอบถามแบบได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ น้องแหม่มครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ เคยผ่านตาที่น้องแหม่มทำการตลาดมาแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องน้องแหม่มไว้นะครับ เพราะว่าน้องแหม่มจะลงแบบเรียลไทม์เลย ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับ อสังหาดีๆ ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ